แพร่นะคะ จังหวัดแพร่พบสถิติฆ่าตัวตายและพบกลุ่มเสี่ยงพยายามฆ่าตัวตายมีแนวโน้มเพิ่มสูง สาเหตุจากการป่วยโรครุนแรง ติดสุราหรือสารเสพติด และประสบปัญหาชีวิตในครอบครัว ที่ห้องประชุมธรรมโกสัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ นายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดแพร่ เพื่อพิจารณาหาระบบความปลอดภัย การให้บริการผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดในโรงพยาบาล และนำแผนพัฒนาสุขภาพจิตแห่งชาติ ไปสู่การปฏิบัติระดับจังหวัด โดยที่ประชุมค่ะได้มีการเสนอข้อมูลของจังหวัดแพร่ พบว่าในปี 2567 มีประชาชนในจังหวัดแพร่ฆ่าตัวตาย 79 ราย คิดเป็นอัตรา 19.18 ต่อแสนประชากร เฉลี่ยสัปดาห์ละ 1-2 คน แบ่งเป็นวัยทำงาน 20-59 ปี จำนวน 42 คน วัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 37 คน โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อการฆ่าตัวตายค่ะ เช่นการป่วยด้วยโรครุนแรงทางกายเรื้อรัง ติดสุราหรือสารเสพติด ป่วยโรคจิตเวช ขณะเดียวกันยังพบอัตราการพยายามฆ่าตัวตาย 114 คน มากที่สุดในกลุ่มวัยทำงาน อายุ 20-59 ปี รองลงมาเป็นวัยรุ่นนักศึกษา 15-19 ปี และวัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป
ทั้งนี้ค่ะในปี 2568 จังหวัดแพร่กำหนดเป้าหมายลดจำนวนการฆ่าตัวตายลงจากปี 2567 ร้อยละ 10 ในระดับอำเภอกำหนดจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์แบบเข้มข้น ด้านสุขภาพจิตและการฆ่าตัวตาย โดยใช้กลไกพชอ.ทุกเดือน ส่วนในระดับตำบลค่ะให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับอปท.ในพื้นที่ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต การแก้ไขปัญหาฆ่าตัวตายอย่างน้อย 2 โครงการต่อกิจกรรมต่อ 1 อำเภอ เพื่อลดจำนวนผู้พยายามฆ่าตัวตายในพื้นที่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ